เอาละครับกลับมาในช่วงนี้กับช่วงมิวสิกกูรูนั่นเองก็มาตอบคำถามจากน้องนทางบ้านที <c oughs> ถ่ถามถามเข้ามาใน Facebook คำถามนี้เยอะแยะเลยจนไม่รู้ว่าบางอันเนี่ยถามจริงๆหรือว่าตั้งใจมากวนประสาทกันนะฮะอันไหนครับแี่ก็ผมพยายามจะตอบจริงๆกันแล้วกันอ,อันแรกถามว่าขอร์ดจีจับยังไงต้องบอกก่อนว่าขอดหนึ่งขอดเนี่ย มันผสมไปด้วยโน้ตสามตัวขึ้นไปถ้า2ตัวเรียกอินเทอร์เวลนะฮะตัวเดียวเรียก leading note สตัวอินเทอร์เวลสตัวขึ้นไปจะเป็นกลุ่มเสียงเรียกว่าคอร์ดคราวนี้การผสมเสียงระหว่างเดี๋ยวพี่ leading note เนี่ยกับฮาร์โมนีเหมือนกันไหมฮาร์โมนีฮาร์โมนีคือเสียงประสานอ๋อเราแยกออกจากกันแยกกันถ้าเล่นตัวเดียวคือ leading note เนี่ยแล้วก็มี2ตัวคืออินเทอร์เวลเล่นพร้อมกันอ่าอ่าอย่างอินเทอร์เวลเล่นพร้อมกัน2ตัวนี่ถือว่าเป็นฮาร์โมนีไหมเป็นเด็กเริ่มแล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าเล่นด้วยเทคนิคบนเครื่องสาาายยเเขจะรีกว่ S <S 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 เป็นสองตัวอันนี้3ตัวเล่นพร้อมกันเนี่ยจะเป็นคอร์ดแต่วิธีการเล่นอาจจะเล่นแบบปิกกิ้งก็ได้ไม่ต้องพร้อมกันก็ได้แต่คอร์ดองค์ประกอบก็จะมีรูทตัวหนึ่ง <S <S นะครับรูทก็สมมุติว่าถ้าเป็นคอร์ด G ที่น้องถามมารูทคือตัวแรกจะเป็นโน้ตตัว G ถามว่า G Major หรือ m i n o r น้องไม่ได้บอกนะครับที่เล่นดาวาน่าจะเป็น G Major, G Major ก่อนนะกัน G Major นะครับตัวประกอบของมันนี่คือตัวต่อมาก็คือตัวที่3าของมันก็นับไป G ตัวที่3ามของมันก็คือตัว B ห่างกันคู่3เมเจอ S <S ก็คือ2โทนนะฮะจาก B ตัวต่อมาคือตัวที่5ของมันก็คือตัว D D ดบีไปดีนะฮะคู่ห่หางระหว่าง3-5ถึงจะเป็นห่างกันคู่3ามไมเนอร์หรือ1โทนครึง่งเพราะฉะนั้นคอจีจะประกอบไปด้วย GB และ D3 ตัวจับแบบนี้ครับอ่านี่นะครับถ้าถ้าคอจีจับไงคือให้จับเต็มๆคือเอาถ้า3ตัวที่พี่นอว่าคือจับกันนั่นก็คือ3ตัวที่พูดถึงนะฮะก็จะมีโน้ต3ตัวนี้แหละวนอยู่แต่ว่าตามสายต่างๆ สามารถคิดเองได้ก็ได้อ่าสมมุติว่าจีที่ทุกคนรู้จักกันนะครับก็จะมีโน้ตสามตัวนี้แหละอยู่ในนั้นอ่าหรือจะเป็นอย่างงี้ใช่ก็จะมีโน้ต3าตัวเนี้ยอยู่ในเนี้วนอยู่นี้ยมีดีอยู่ในเนี้ยแล้วก็มีงี้นั่นแหละครับอาจจะเป็นที่ว่าดีไซน์เอาเองก็ได้นะฮะโอ้ทีนี้มันจับได้หลากหลายนะพี่เลือกผมเคยเรียนดนตรีแรกๆอ่ะครูอาจารย์สั่งว่าไปหัดจับคอร์ด C major 7ร์ที่คือ4ี่ตัวหัดมาให้ได้10บแบบ ใน1นึ่งคอกีตาร์นี่น้อยนะเพราะว่าแกจับได้25แบบป้าดก็หมุนไปหมุนมาวนไปวนมาอินเวิร์ดกันไปเรื่อยๆนะฮะนั่นคือคำถามแรกนะครับคำถามต่อมาบูทเบสต้องใช้ท่อนไหนของเพลงถึงจะเหมาะสมจริงๆแล้วเบสเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือเบสมันแปลว่าพื้นฐาน B A W S หรือ B A S E เนี่ยมาจากคำว่าพื้นฐานเป็นราก เพราะฉะนั้นเบสเนี่ยจะเล่นอยู่ข้างล่างถ้าถึงเวลาที่เบสต้องโซโล่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮาร์โมนีข้างบนเขาจะหลบให้เราไม่จำเป็นต้องบูสก็ได้ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่จะโซโล่เบสเราไม่ฟังดูเพลงที่เขาดีไซน์ให้เบสโซโล่ส่วนใหญ่กองมันจะเบาลงกีต้าร์กีตาร์ก็จะหลบให้เราไม่จำเป็นต้องบูสก็ได้แต่ถ้าให้เด่นขึ้นมาเนี่ยก็หาคลีนบูสสักตัวหนึ่งก็ได้ใช้เวลาตอนโซโล่ก็ได้แต่ผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องไม่ต้องเป็น แค่เพื่อหลบให้แล้วเราดีดแรงขึ้นมันก็โผล่แล้วความรู้สึกผมนะครับจริงๆอ่ะผมเวลาผมว่าเบสเวลาเล่นสายในนย่านมันพุ่งมากนะครับรู้สึกผมนะใช่เวลาอัดเสียงนี่คือแบบโห่ยากในเวลาตู้ดดมันมันมาแบบชัดมากเลยสังเกตว่าเวลาที่ผมเล่นแบบผมจะเล่นทางในผมไม่ค่อยเล่นข้างนอกอ่ามันเด่นดีอมันพุ่งนีมันพุ่งได้ครับอ่าทำไมกีตาร์ต้องเรียกกีตาร์ด้วยนะฮะอันนี้มีน้องถามเข้ามากีตาร์เป็นเครื่องสายชนิดหนึ่งที่ เป็นตระกูลหนึง่งถ้าพูดถึงโบราณเนี่ยมันจะมีเครื่องสายป,ประเภทนี้หลายแบบมีลู้มีพินมีอะไรของฝรั่งเนี่ยฮะจะมีหลายแบบมีลิ้วมีหลายๆอย่างกีตาร์ก็เป็นหนึ่งในตระกูลหนึ่งที่เขาเรียกกีตาร์เหมือนเขาถามว่าทําไมต้องเรียก <S <S ไอ้ตัวนี้ว่าเก้าอี้เพราะว่าเขาเรียกว่าเก้าอี้มาตั้งนานแล้วเกตผลว่าทาไมถึงเรียกกีตาร์ให้ไปหาใน Google บอกรู้แล้วบอกด้วยนะฮะแต่มันเป็นตระกูลหนึ่งตระกูลหนึ่งในในเครื่องดนตรีของฝรั่งเขานะครับ กีตาร์แบบนี้กีตาร์ฮอลโลบอดี้กีตาร์โปรแบบนี้มีมาก่อนที่มีกีตาร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็พี่คะจะซื้อกีตาร์มาเล่นนะค่ะเพิ่งจะหัดเล่นจะซื้อกีตาร์แบบไหนดีแนะนําหน่อยอน่าจะเป็นน้องผู้หญิงเท่าไงครับผมว่าถ้าซื้อกีตาร์หัดเล่นนะครับทำไมเสียงต้องนิ่มครับมบอก้วยผู้หญิงมันเป็นน้องผู้หญิงก็ต้องละมุนนิดนึงละมุนนิดนึงคือถ้าเป็นกีตาร์โปรเนี่ยเริ่มจากเริ่มต้นอย่างพวกประเภทยี่ห้อยามาฮ่านะครับน่าจะรหัสอะไรนะ เอฟอะไรสักอย่างเอฟเอฟสามหนึ่งศูนย์หรืออะไรเงี้ยแหละแถวๆนี้ราคาประมาณ3า0 0กว่าบาท <ผ>เป็นกีตาร์ที่โอเคแล้วได้มาตรฐานแล้วก็<ม>ลองเอามาจับดูก่อนหาขนาดสายอาจจะต้องลดขนาดสายสําหรับน้องผู้หญิงลดขนาดสายลงหน่อยอาจจะเ<ม>ขาอ,อาจจะใส่เบอร์11มาแล้วอาจจะลองไปหาเบอร์1ิมาใส่นุ่มมือหน่อยแล้วก็ลองค่อยๆจับสักสีคอร์ดง่ายๆอย่างเ<ม>อเอ่อซีเอเมเออ่าคอร์ดสร้างโลกอันนี้สคอร์ดนี้ผมว่าเป็นเบสิกที่<ม>ที่น้องๆก็อาจจะลองเริ่มจากตรงนี้ก่อนง่ายๆนะครับแต่ถ้าถามว่ามีวิธีที่ไม่เจ็บมือไว้ไม่มีนะไม่ว่าทุกคนเล่นก็ต้องเจ็บมือนะฮะผ่านความเจ็บปวดกันมาขอให้ผ่านช่วงเจ็บมือไปได้ อย่างรวดเร็วนะครับครับผมบางทีมันอาจจะลืมยากแต่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจดจําเอาเข้าไปพี่ๆช่วยแนะนากีตาร์ไฟฟ้าราคาหมื่นกว่าบาทให้หน่อยครับอ้เยอะผมชอบเสียงพิกกิ้งแต่ยังไงก็เล่นพวกล็อกได้ไม่น่าเกลียกมีแนะนํำไหมครับเยอะนะครับเยอะมากหมื่นกว่าสควอเอร์ก็ได้นะเออเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่วิ่งเข้ามาในหัวเลยสควอเอร์นี่คือถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆไปลองบาราคุด้าก็ได้นะผมว่าก็ยังได้อยู่ที่สาคัญเนี่ยอย่าให้มันเพี้ยนละกันเอาที่เราถนัดถนัดนะจริงๆแล้วก็ คุณภาพมาพร้อมราคานั่นแหละถูกต้องครับผมจะพูดเลยพี่พลครับ,ค,รบคู่หนึ่งสองสามสี่เก้าเป็นแบบไหนเล่นให้ดูหน่อยคู่หนึ่งไม่มีนะฮะคือ <laughs> คู่เสียสงแสดงว่าต้องเป็นโน้ตสองตัวขึ้นไป<อ>คู่หนึ่งถ้าทับกันเนี่ยบางทีเขาเรียกว่ายูนิซันอ่าใช่จะเรียกยูนิซันได้โน้ตสองตัวแต่เล่นทับกันคือยูนิซันแต่ถ้าขยับมานิดนึงอย่างคู่หนึ่งกับหนึ่งชาร์ปบางทีเขาเรียกว่าออมเบนเต็ดยูนิซันหรือว่าจะเรียกว่าคู่สองไมเนอร์ก็ได้นะฮะเล่นยังไงก็ ถ้าคู่2ก็โดเล่คู่3ก็คือโดกมีโดมีอย่างนี้คู่4ก็โดกฟ้าคู่5คือโดกซอนคู่5้าเขาไม่ได้ถามคู่9ก็คู่9คือโดกเลแต่ว่าอีกออกเตปหนึ่งนั่นะครับเล่นอย่างนี้นะฮะคือจริงๆแล้วอ่ะสายสายล็อกนี่ผมเคยใช้บ่อยมากนะเวลาเราใช้ใช้คู่ที่เป็นคู่2ครับเล่นเนี่ยถ้ามันจะกัดกัดกันเงี้ย จะดิโซนนนนิดๆมานี้ยเยอะเลยเยอะเลยคือมันจะแบบมันจะมีเอกลักษณ์ของมันจริงๆแล้วกีตาร์ที่มันเป็นเสียงแตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยเล่นเป็นคอร์ดกันนะเขาจะเล่นเป็นอินเทอร์วอลเพราะว่าพอเป็นเสียงแตกปั๊บเนี่ยจับโน้ตเกิน2ตัวเนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องมันจะเละเทะเลยใช่แล้วมันจะไปเบียดเบียนแต่ื่นนะเขาจะนิยมเล่นเป็นเป็นพวกอินเทอร์วอลมากกว่าที่เล่นเป็นคอร์ดแต่องค์ประกอบเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ตัวอื่นมันไม่ได้มีแค่กีตาร์อยู่ที่เมโลดี้บ้างอยู่ที่เบสบ้างอยู่ท โอเคก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็คำ<ม>ถามเยอะแยะมากมายสนุกทีเดียวติดตามความสนุกได้ตลอด24ชั่วโมงด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลายทางกล่อง GMM Z ที่ช่อง51 หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ c b แบนที่ PSI ช่อง171หรือจานดาวเทียมระบบ KU-Band ที่ DTV ช่อง60และสามารถรับชมผ่านทางเ a b l e ลทีไทยชั้นนำทั่วประเทศทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชันโดยเซิร์ชคำว่า g m m z ทั้งในระบบ iOS และ Android gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี